วันวาเลนไทน์ถ้าเกิดไม่ให้ดอกไม้ให้ซูเปอร์คาร์ครับไม่ใช่ให้เขานะให้ตัวเองก่อนตอนเนี้ยคืออยากได้เหมือนกัน แล้วก็ไปนั่งด้วยกันแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้
เงินสดละกันถ้าอยากได้อะไรก็เอาไปซื้อ
อาจจะเป็นรูปภาพครับเพราะว่ารู้สึกว่าการวาดเองเนี่ยมันเป็นการที่เรา take time ใช้เวลากับมัน
มื้ออาหารที่พิเศษครับผมที่เราตั้งใจแล้วก็ชอบอย่างเงี้ย
ทำให้กินเหรอหรือว่าพาไปกิน
พาไปกินสิ <laughs> ทำให้กินกลัวจะไม่อร่อยไง
ก็คงจะให้เป็นของ handmade ค่ะ แบบว่าทำด้วยมีชิ้นเดียวในโลกประมาณนั้นค่ะ
จริง ๆ ไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้ก็ได้วันวาเลนไทน์เพราะเราก็ให้ความรักกันทุกวันอยู่แล้ว เหม็น <laughs> เราเล่นก็แค่มอบความรักให้กันในทุกๆวันก็ดีแล้วครับผม
ถ้าเป็นผมผมจะให้ช็อกโกแลตครับ เพราะว่าพกมา
ฮะ
ก็เหมือนแบบว่าตอนเด็กๆเราโตมาอะไรเงี้ยคือวาเลนไทน์ก็คู่กับช็อกโกแลตมาตั้งแต่เด็กถูกป่ะเวลาวาเลนไทน์ทีก็จะเห็นแบบเพื่อนๆเอากล่องแบบช็อกโกแลตให้กันอะไรก็น่ารักครับก็เลยอยากจะแบบระลึกถึง moment เก่าๆครับก็เลยเลือกให้ช็อกโกแลต
ฉันจะมอบความรักให้เธอ
ให้เพลง My Angel แล้วกันนะผม
แทนแล้วกัน
เพราะว่าเพลง My Angel เนี่ยที่เราให้ออกไปคือเราให้ด้วยความรักความอบอุ่นนะครับผมแล้วก็ให้ด้วยใจครับผมก็อยากให้คนไปฟังเพลงนี้ดู
แล้วถ้าทั้งสองคนจะให้ของขวัญวันวาเลนไทน์กันดีจะให้อะไร
ให้ของขวัญ
ให้ส้มตำไหมเอาส้มตำไหมเอาส้มตำหรือไปนั่งกินหมูกระทะกันดี
ให้แบบหมูกระทะใช่เราก็ไปกินเกือบทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะ
มีอารมณ์แบบวันเกิดกับเกิดอยากจะกินเนาะ
ใช่
มีทุกช่วงเวลา
เกิดอยากจะกิน
จะให้อะไรผมบ้างอะถ้าผมไม่ได้ใส่กินไงแต่พี่ใส่กินผมก็พาพี่ไปกิน
เลี้ยงหมูท้าพอ
ไม่เอาไม่ได้แบบผมแบบไม่เอาอ่ะไม่ไปไม่เอา
สุกี้
ไม่เอาอ่ะ
งั้นก็ไม่ต้องเอา
โอเครับไว้ก็ได้ครับผม
ผมคงให้ใจครับเพราะว่าดอกไม้เนี่ยก็แทนความรักใช่ไหมแต่ว่าผมให้ใจไปเลยดีกว่าชัดเจน
ส่วนผมนะครับให้เงินครับผม
เอ้ย
สายเปย์ครับ
โอ้โหขอตังค์หน่อยถ้างั้นเอามือไปก่อน
ให้ช็อกโกแลตครับ
อร่อย
ผมอยากให้สิ่งนี้ครับ แบบิกมันเป็นแบบว่าตุ๊กตาแบบว่า
น่ารัก
ใช่
แต่แพงนะ
โอ้แพงมากก็พูดไปงั้นแหละแต่ไม่มีเงินซื้อ
ขอตังค์ไหม
ผมพับหัวใจใส่ขวดแก้วให้เลย
อะไรนะ
พับหัวใจใส่ขวดแก้วให้เลย
ให้ใคร
แต่ผมพับไม่เป็นนะจ้างพับให้ใครก็ได้ให้แฟนคลับ
ให้ตะวันครับผม
Why
ไม่รู้ครับผม
ให้แทนความรักเลยครับผม
งั้นตะวันให้เป็นน้องออมแล้วกันครับเพราะว่าน้องออมก็เปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ของพี่ๆนั่นเอง
ออมจะให้เป็นพี่ตองแล้วกันครับ เพราะว่าบางคนสมมุติว่าเขาเหงาใช่ไหมพี่ตองอะเขาสามารถอยู่กับคุณได้ทุกที่เลย แค่คุณไม่ปลุกเขาเขาสามารถอยู่กับคุณได้ เหมือนเพื่อนที่ดีหนึ่งคน นี่แหละครับ
ของขวัญ
ของขวัญที่ดี
แล้วของขวัญที่พูดมานี่จะให้ใครคะ
ให้เอ็กโคไง
แฟนคลับที่น่ารักของพวกเรานะ
ใช่แล้ว
ก็ฝากโปรเจกต์My Universe ด้วย
ที่สำคัญนะครับฝาก Love Stage ของเราสองคนนะครับตอนนี้ดูได้นะครับที่ AIS Play นะครับดูย้อนหลังกันครับ
ฝากติดตามเชือกป่านครับผม ซึ่งจบไปแล้วแต่สามารถดูย้อนหลังได้ทาง
ไอฉีอีครับ
เป็นช่วงนี้ก็คงเป็นเชือกป่านค่ะ fan meet นะคะ ก็ที่ไทยของเราวันที่ 4 มีนาคมนี้นะคะ แล้วก็มีที่ต่างประเทศด้วยก็รออีกทีนึง
ใช่ครับ
ว่าที่ไหนบ้างนะคะ
ฝาก Boy Band The Series ครับผม Boy Band The Series ก็กำลังจะ on แล้ว
ฉายทางช่อง GMM 25
ทุกวันพฤหัส5ทุ่มนะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ อีก 3 วันนะครับที่จะถึงนี้นะครับผม
Angel นะครับ เป็นซิงเกิลล่าสุดนะครับ เป็น Original Soundtrack กับ Boy Band The Series ด้วย
สามารถติดตามพวกเราได้นะครับ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราครับ ทางชื่อว่า xi.worldstar ครับ แล้วก็ติดตามผลงานเพลงของเรานะครับ ทางช่อง YouTube ครับ ชื่อว่า Worldstar ครับ